สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย เอฟ ซี สุภสุขคน นะคะเช้าวัน วันนี้วันอาทิตย์เนาะเออเช้าวันอาทิตย์โอ้ยอย่าบ่นลงหมดลงเว้นพี่น้อง ตื่นขึ้นมาหน้า หน้าบกหน้าบวมปวดหัวเด้อมื้อนี้ปวด เหมือนกับว่า อ่าปวดหัวทั้งไมเกรนหรือเปล่าหรือหรืออิหยังก็บ่รู้หรือนอนเบิ่งโทรศัพท์หลายก็บ่รู้พี่น้อง เออไอ้บนมีอาการบ่ดีก็เลยตื่นขึ้นมาก็กินยานะคะกินยาแล้วก็กินกาแฟ ฮองท้องไปแล้วหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำวันนี้ แก๊สเบิด แก๊สเบิดก็เลยเพิ่งโทรให้เขามาเปลี่ยนแก๊สให้ว่าจะทอดปลาทูแล้วก็ อ่าจะลวกผัก แล้วก็กินกับปลาร้าบองด้วยนะคะ อ่าปลาปุ้ยแล้วข้างล่างแล้วก็ว่าจะเก็บผักมาให้มื้อจะแกงเปิดเก็บผักยอด ยอดเอ่อฟักทอง อืมวันนี้วันนี้ยายบนจะมาเว้าเรื่องอันนั้นเด้อมื้อนี้เด้อ ไขข้อสงสัยแล้วก็อธิบายให้เข้าใจนะคะ สำหรับคนที่ อ่าดราม่ามาหรือว่าถามมาแบบอยากรู้อยากเห็นนู่นนี่นั่น อันยายบนบอกให้ฟังแบบว่า ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ยายบนนะคะก็จะได้ยินคำตอบนี้แล้วก็ได้ยินการพูดคุยตรงนี้อธิบายตรงนี้นะคะเรื่องหยังบัติอายกประเด็นขึ้นมาเลยนะคะที่มันเป็นดราม่าประเด็นอยู่ณตอนนี้ บ่จบบ่สิ้นหลายๆคลิปที่มีการเว้าแบบต่อเนื่องมานะคะ อ่าเริ่มมาจากตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ ว่ายายบนไปเฮ็ดวีซ่าแล้วมันยังบ่ได้แล้วก็ อ่ามีการ มาพูดแบบหยอกล้อของพ่อใหญ่นะคะการเว้าการพูดของพ่อใหญ่หยอกล้อเรื่องเงินเรื่องหยัง นี่ละสองประเด็นสามประเด็นนี่ละมันก็มีมาให้เว้าแบบต่อเนื่องนะคะบัดนี้คลิปนี้จะต่อเนื่องด้วยกันยายบนจะมาพูดให้ฟังอย่างโจ่งแจ้งแล้วก็คือยายบนบอกจนว่าหูสีอันอันปากน่ะสีสีไปฮอดหูแล้วล่ะแต่มันก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะหลายคน หลายฟังหลายคนหลายเบิ่งบางคนก็เบิ่งบ่เห็นคลิปนั่นแต่ยายบนบอกไปหลายๆหลายๆคลิปแล้วมันมีประเด็นดราม่ามาตั้งแต่ที่ยายบนไปบ้านพ่อใหญ่รอบแรก รอบแรกเลย จนว่าอ่าได้มีการทะเลาะกันดราม่ากันกับ ช่องน้อยๆช่องหนึ่งที่มาว่ายายบน อ่าเป็นเมียเซาเป็นอ่า partner นู่นนี่นั่นนั่นล่ะเมียนอกสมรสนู่นนี่นั่นนั่นล่ะเขาก็เลยมาบอกว่าเป็นหยังคือจังเป็นเมียนอกสมรสเป็นหยังคือเป็นเมียเซาเป็นหยังคือบ่จดทะเบียนยายบนก็มาอธิบายจนปากสิสีกไปฮอดหูแล้วก็ยังมีคำถามนั้นมาอย่างต่อเนื่องอยู่คือเก่า นะคะยายบนก็สิเว้าอีกล่ะคลิปนี้ก็ได้ เป็นหยังจังค่อยบ่จดทะเบียน อันนี้ยายบนมาเว้าแล้วว่า ที่เฮาบ่จดเพราะเฮามีเหตุผลส่วนตัว อ่า เหตุผลส่วนตัวคืออีหยังนั่นล่ะก็ยังถามมาอีก คำว่าเหตุผลส่วนตัวคืออีหยังเฮาก็บอกไปแล้ว มันก็บ่จบบ่สิ้นก็ยังถามมาอีกยายบนก็สิเว้าอีกคือเก่าบัดนี้เอาเป็นหยังจังบ่จดทะเบียนหนึ่ง ฟังเด้อผู้ที่อยากรู้ ยายบนบ่ปิดบังดอกเว้าโจ่งแจ้งขนาดนี้แหละแล้วก็มีแล้วก็มีอ่าเม่นว่าทำไมคุณไม่พูดให้ชัดเจนไปเลยว่าฝรั่งเขาไม่อยากจด เพราะว่าเขาไม่อยากมีพันธะหรือว่าไม่อยาก อ่าแบ่งสมบัติเมื่อเวลา แยกย้ายกันหรือเวลาเลิกกัน อ่ะถูกต้องที่คุณบอกมาน่ะกับยายบนก็บอกไปแล้วดี บอกไปแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยบอกนะบอกไปแล้วว่าที่เฮาบ่อยากจดเพราะไม่อยากมีพันธะในการที่ผูกมัด ถ้าวันใดวันหนึ่งเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราจะต้องหย่ากันเนี่ยมันต้องขึ้นลงขึ้นศาลมีทนายมีการฟ้องร้องมีการขึ้นลงขึ้นศาลว่าเราจะต้องแยกย้ายกันเนี่ยจดทะเบียนหย่าเนี่ย อ่าทางฝ่ายชายนี่นะคะทางฝ่ายชายนะที่ประเทศ swedan แต่ประเทศอื่นบ่รู้แต่ประเทศ swedan จังอ่ารู้มานะคะก็คือพ่อใหญ่เขาก็บอกว่าเธอรู้นะว่าการเราจดทะเบียนกันแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เราอยากเป็นอิสระทั้งสองฝ่ายอ่าต่างคนต่างไปแยกย้ายกันไปหรือเลิกลากันไปเราต้องไปจดทะเบียนหย่าอีกนะเออทีนี้มันต้องขึ้นลงขึ้นศาลถึงตำรวจตำรวจถึงนู่นนี่นั่นนะก็คืออธิบายกันไป อ่าถ้าเกิดว่าฉันกับเธออยู่นำกันบ่ได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ฉันมีอยู่เนี่ยเธอจะได้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของของทางกฎหมายหรือทางศาลที่เขาจะ อ่าให้ฉันเป็นคนแบ่งให้เธอ ถ้าเธอไม่ยอมเธอก็ต้องอ่ามีการ โต้แย้งจ้างทนายมาฟ้องร้องอยากเอานั่นเอานี่เพิ่มเติมนู่นนี่นั่น นะคะซึ่งมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เธอต้องการแบบนั้นไหม เขาก็บอกว่า ฉันก็บ่ต้องการ แล้วก็บอกว่าฉันก็ไม่ต้องการ เอาเป็นว่าถ้าเฮา ถ้าเฮา บ่ต้องการแบบนั้นเอาเป็นว่าเราไม่ต้องจดทะเบียนอันนี้คือยายบนมาเว้าหลายรอบแล้วเด้อบ่แม่นยายบนปิดบังนะคือยายบนเว้าหลายรอบแล้วถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ยายบนติดตามมาตั้งแต่ต้นที่ยายบนคบกับพ่อใหญ่ลูนี่ว่าเหตุผลที่เราไม่จดทะเบียนเพราะเราไม่อยากมีพันธะถ้าเกิดเราอยู่กันไม่ได้มันจะต้อง ไปฟ้องร้องหย่ากันแล้วก็แบ่งสมบัตินู่นนี่นั่นเขากะอ้าวคิดเบิ่งเด้อพี่น้องใจเขาใจเรานะคะที่เราไปอยู่กับเขาเนี่ย เราจดทะเบียนแล้วเราไปอยู่กับเขาเนี่ยโดยที่เรา ไม่ได้ไปสร้างอะไรไว้เลยสมบัติเก่าเขาทั้งนั้นนะคะสมบัติเก่าเขาทั้งนั้นถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราอยู่กันไม่ได้เขาจะต้องมาแบ่งสมบัติพวกนั้นให้เรา ถ้าเป็นเฮาเฮาพอใจบ่ อืมอยู่กันไม่ได้แล้วตอนที่อยู่กันได้ฉันก็ส่งเสียอยู่ส่งเสียให้คุณกินอยู่อย่างสบายโดยตลอดมา แต่วันใดวันหนึ่งที่เราไปกันไม่ได้แล้วเราต้องมาเยอะเลิกลากันอ่ะฉันต้องมาแบ่งสมบัติที่ฉันทำไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกโดยที่เธอไม่ได้มายุ่งเกี่ยวฉันก็ต้องแบ่งให้เธออีก มันก็อาจจะเป็นการที่ บ่ยุติธรรมสำหรับเขาหรือว่าเป็นความรู้สึกที่แย่สำหรับเขา นะคะก็เลยเอาเหตุผลตรงนั้นมาคุยกัน ก็เลยว่าไม่จดก็ไม่จดก็คือเอาให้สบายใจทั้งสองฝ่าย บานี้ยายบนก็เลยว่า ถ้าช่วงที่เราอยู่ด้วยกันได้เนี่ย เออคุณก็ต้อง support ฉันนะเลี้ยงดูฉันนะ คือเฮาตกลงกันแล้วไง ตั้งแต่แรกเจอที่นัดเดทกันครั้งแรก ก็เลยว่าโอเคถ้ายังสั้นช่วงที่เราอยู่ด้วยกัน เราก็ส่งเสียให้กัน support กัน ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันแบบ อยู่ด้วยกันจนเฒ่าจนแก่ตายไปด้วยกันเนี่ย แน่ใจว่าเราจะอยู่จนตายไปด้วยกันเนี่ย ฉันก็จะทำพินัยกรรมไว้ให้ เดี๋ยวบางคนกล่าวมากล่าวมาเว่านะยายทำพินัยกรรมน่ะ ทำพินัยกรรมน่ะมันไม่แน่นอนนะเขาจะเปลี่ยนวันไหนก็ได้ เขาจะไม่ให้เราวันไหนก็ได้ ถ้าเลิกลากันไปยายก็ไม่ได้อะไรเขาก็เปลี่ยนพินัยกรรมอันนั้นก็สุดแท้เพราะว่าเราเลิกเลิกกันแล้วเขาจะเปลี่ยนพินัยกรรมไปให้ใครก็แล้วแต่เพราะเราเลิกกันแล้วแล้วเลิกกันแล้วแล้วยายสิได้หยัง อันนี้มีข้อคำถามมาแล้วนะที่ยายบนมาพูดเรื่องไม่จดทะเบียนเนี่ย ถ้าเลิกกันไปแล้วยายจะได้อะไรไม่ได้มีหลักประกันในชีวิตเลยยายก็เคยอยู่กับตาบิวมาแล้วตาบิวตายยายก็ไม่ได้อะไรได้แต่ปัญหา เออได้แต่ปัญหาไม่มีเงินจะทำศพยายก็มีมีประสบการณ์มาแล้วทำไมยายไม่จด ทำไมยายไม่หาหลักประกันให้ตัวเอง อันนี้ก็คือ เอฟ ซี ที่เขาแนะนำมากก็อยากให้เขาได้ไง คือเขาอยากให้เขาได้ถ้าเกิดว่า อ่าตาลุนี่เราทิ้งเขาไป เขาสิบ่ได้หยังเลย แต่คือเจ้าคือบ่คิดว่าตอนที่อยู่น้ำกันเนี่ย เขาก็ให้เฮาแล้วเนี่ยเขาก็ให้เฮาพอได้กินได้ใช้ นะตอนนี้ยายบนก็ว่ายายบนได้เยอะอยู่นะได้จากแกเยอะอยู่นะ ตั้งแต่หูจักกันมาปีสองปีสามปีเขานี่ก็คือเราซอยมาซื้อมาซอยซื้อให้ซื้อหน้าโน่นนี่นั่นเออ ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ส่งเสียให้กินทุกเดือน ยายบนก็พอใจในตรงนี้บ่ได้โลภมากนะคะแล้วก็บ่อยากได้สมบัติของเขาเขาให้เขาก็สิถ้าเขาเฮ็ดพินัยกรรมให้ตอน อยู่กันสิตายอ่ะอยู่กันจนถึงสิตายอ่ะ เขาเฮ็ดพินัยกรรมให้เฮาก็เอา เขาบ่เฮ็ดให้ เขาก็บ่ได้เขาจะให้ลูกให้เต้าเขาสมบัติของเขามันก็สุดแท้แต่เขาอีกล่ะ แม่นบ่พี่น้อง บางคนไม่ยอมนะคือไม่ยอมถ้าเป็นฉันเป็นยายบนฉันไม่ยอม ฉันต้องได้ถ้าเธอตายฉันต้องได้สมบัติของเธอ อย่างน้อยถ้าจดทะเบียน ถ้าเธอไม่มีสมบัติอะไรเลยฉันก็ยังจะได้เงินเงินภาษีเงินแม่ไม้ เนี่ยคือคือคือคนที่อยากได้นะแล้วก็คิดไปมันก็เป็นทุกข์ตัวเองได้ปะเนี่ยถ้าเขาบ่ให้ก็คือเขาตกลงกันไว้แบบนี้แล้วไง ก็คือเราตกลงกันแบบนี้แล้วตั้งแต่แรกเลย เอาสมมติจังเนี่ยจัง บ่ต้องเอาผู้ใดมาอีหยังอยากเป็นตัวอย่างเลยนี่ขออนุญาตนะยายเจิมเขาเขาอ่ากะอนุญาตนะก็คือขออนุญาตแล้ว เอามาเป็นตัวอย่างจังยายเจิมไปจดทะเบียนกับกับสเตฟานเนี่ย เขาก็มีข้อตกลงกันตั้งแต่แรกเลย ไม่เอาสมบัติซึ่งกันและกัน บ่เอาสมบัติซึ่งกันและกันเข้าใจตรงนี้บ่พี่น้องว่าไม่เอาสมบัติซึ่งกันและกัน ยายเจิมมีสมบัติอยู่เมืองไทยถ้ายายเจิมตายสเตฟานก็ไม่มีสิทธิ์แล้วสเตฟานมีสมบัติอยู่ swedan ถ้าสเตฟานตายยายเจิมก็ไม่มีสิทธิ์ไปเอาบ้านเอาที่เอาอะไรของเขา ที่ตกลงกันก็คือได้แค่เงินในบัญชีของสเตฟานแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็กลับมาอยู่เมืองไทย อันนี้คือข้อตกลงตอนที่เขาจดทะเบียนกันสเตฟานเขาก็มีให้เขาก็มีทีนะมีที่นะมี บ่อนปลูกต้นสนต้นหยางต้นไม้เขาเยอะแยะเป็นเนื้อที่หลายร้อยไร่หลายไร่เหมือนกัน มีบ้านมีหยังแต่เขาก็ไม่ได้เอาของกัน อันนี้มันอยู่ที่ความพอใจคนสองคนตกลงกันจังแก้บนก็ตกลงกันครับพ่อใหญ่ว่าเฮาอยู่กันไปแบบนี้แหละ ว่าต้องจดทะเบียนถ้าเกิดว่ามือใดเฮาอยู่กันบ่ได้ มันสิยากในการ หย่ากัน ทรัพย์สมบัติทุกอย่างฉันก็ต้องมาแบ่งนะ เออก็ต้องมาแบ่งนะ แต่เข้าใจความรู้สึกตรงนั้นบ่เขาอาจจะ ลูกเต้าหรืออีหยังเขาอาจจะพ่อมีเมียได้มีผู้หญิงได้แต่พ่ออย่าไปยกสมบัติอะไรให้เขาหมดนะนู่นนี่นั่นใช่ไหมเขาก็ต้องคุยกันตรงนี้เขาถึงไม่ได้ไม่มายุ่งเกี่ยวพ่อจะอยู่กับใครก็อยู่ไป แต่ถ้า อยู่กันได้เขาก็จะ ทำพินัยกรรมให้เราก็คือทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่เขาอาจจะมีส่วนหนึ่งส่วนใดให้เรา จังเสียก็คือตกลงกันแบบนี้ แล้วการที่เขาไม่จดทะเบียนเขาไม่อยาก มีอ่าข้อผูกมัด อย่างเราก็ถ้าเกิดว่าเฮาถ้าเกิดว่าเฮา ไปเจอผู้ชายผู้ใหม่ที่ดีกว่าเรารวยกว่าเราล่ะ ถ้าเราอยากจะเลิกกับตาลูนี่แล้วไปแต่งกับคนนี้ ไปมี คือเขาเอ่นว่าจังไหนมีความสัมพันธ์หลักกะ อ่าจดทะบงทะเบียนอยากจดทะเบียนเขามอบทรัพย์สมบัตินู่นนี่นั่นให้เราเยอะกว่าตาคนนี้เราอยากไปแต่เราไปไม่ได้เพราะว่าเราจดทะเบียนกับคนนี้แล้ว มันก็จะพลาดโอกาสทั้งสองฝ่ายมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเด้พี่น้องมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ยายบนก็คิดว่ายายบนจะไม่ไปแล้วล่ะก็คือจะหยุดตรงนี้ ยายบนก็บ่แม่นว่าบ่แม่นคุยนะก็บ่แม่นว่าจะมีแต่พญารุณีผู้เดียวได้ตอนนั้นณตอนนี้เพื่อนเพื่อนที่ยายบนเคยคุยอยู่กะก็ยังวนเวียนคุยกันเหมือนเพื่อนเขาก็บอกว่าถ้าเขาไม่เลี้ยงดูอยู่บ่เลี้ยงดูเธอมือใดเขาทิ้งเขาเลิกลากับยูมือใด ยูบอกฉันเป็นคนแรกนะตอนนี้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ถ้าวันไหนที่เขา ไม่ support ทิ้ง you ไป you บอกฉันฉันพร้อมที่จะเข้าไป support แทนเขา เขาก็มีคือกันอืมเขาก็มีนั่นมีนี่แต่เขาจะไปซื้อไอ้หยังได้ล่ะ ลมปากของคนแม่นบ่ เราเจอคนที่ดีเราเจอคนที่ใช่ถึงเขาไม่ได้ให้เราอะไรมากมายไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนเราก็พอใจที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเรามีความสุขกับตรงนี้ ยายบนว่าจนว่าปากสิสีไปห้อนหูละเด้อบ่แม่นว่าบ่บอกเด้อเหตุผลที่ทำไมไม่ทำไมคุณสองคนไม่แต่งงานจดทะเบียนกันเนี่ย เพราะเหตุผลนี้ นะคะ แล้ววันนี้จังทรัพย์สมบัติอยู่บ้านยายบนเนี่ย ยายบนก็สร้างมาแล้วพ่อใหญ่ก็มาช่วยเพิ่มเติมหาเพิ่มเติม เราก็ยังไม่อยากได้ของเขา เราสิอยากได้เป็นหยัง ของเขาเขาก็มีคือกัน เขาทำให้ชีวิตในแต่ละวันในในในช่วงที่มีลมหายใจเนี่ยบั้นปลายของชีวิตเนี่ยให้มีความสุขเขาก็โอเคแล้ว แม่นบ่พี่น้องว่าเดี๋ยวบนก็คิดแบบนั้นเฮาถึงมีเคมีตรงกันถึงได้อยู่ด้วยกัน ถามว่าฝรั่งเขาฉลาดไหมเขาก็ฉลาด นะคะเขาก็ฉลาดเขาก็ไม่อยากผูกมัดเราแล้วเราก็ อ่าเขาไม่อยากให้เราผูกมัดแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาผูกมัดถ้าเกิดว่าเราไปไปเจอคนที่รวยกว่าพร้อมที่จะ support เราทุกอย่างเอาถ้าเกิดว่าเขาเออใจล้วนเล่อ่าไปเอากับคนอื่นอย่างเสีย เขาก็จะพลาดตรงนี้เพราะว่าไม่มีโอกาสแล้วนะคุณแต่งงานแล้วคุณจดทะเบียนแล้ว เออคุณไปนี่ตีเดี๋ยวเขาฟ้องคุณเลยเออ ฟ้องคุณแน่นอน เพราะคุณ จดทะเบียนซ้อนหรือเล่นชู้นู่นนี่นั่นนะคะคนไทยก็ฟ้องกันเยอะแยะอันนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียเขาก็บอกกันแล้วว่ามันบ่เว้า นะคะเหตุผลที่ยายบนไม่แต่งเพราะอะไรเหตุผลที่ตาลูนี่ไม่จดทะเบียนเพราะอะไรฟังฟังแล้วก็เศร้าถามซะเด้อ แต่ว่ากับว่านั่นดอกพี่น้องคนที่เขามาใหม่ก็มาถามคือเก่าล่ะมันก็เลยเป็น ปัญหาโลกแตก ตอบไม่จบ อืมตอบบ่จบเพราะว่า คนที่เขามาใหม่ก็สงสัยว่าเออยาย ยายนี่เป็นหยังเราคือบ่จดทะเบียน ยายนี่เป็นหยังเราคือบ่ไปอยู่ถาวร การที่ไปอยู่ถาวรน่ะจดทะเบียนไม่ไปจดจดทะเบียนหรือไม่จดมันก็อยู่ได้ มันก็อยู่ได้แต่เพียงแต่ยายบนน่ะยังไม่พร้อมเพราะครอบครัวยายบนยังไม่ไม่ลงตัวไม่สมบูรณ์ เออยังไม่พอที่เขาเถาต้องรอการดูแล จากสิตายจากมือใดลูกเต้ายายบนก็ยังอยู่แบบนี้ นะคะ ถ้าไปอยู่แบบนั้น ถ้าเกิดมื้อใดอุบัติเหตุมา มันก็จูจ๋าหาแล่นแต่ว่าช่วงที่ยายบนไปอยู่อาจจะ อุบัติเหตุมื้อใดก็บ่รู้แต่เราก็พร้อมที่สิสิกลับมาดูแลครอบครัวจั่งซี้นะพี่น้อง เออกะมันก็มีหลายแง่ หลายแง่ความคิดเนาะหลายแง่หลายมุมหลายแง่ความคิดของคน มันห้ามกันบ่ได้แต่ยายบนกับพ่อใหญ่เข้าใจซึ่งกันและกันมีความสุขตรงนี้ สถานะนี้นะคะ สถานะนี้ เข้าใจตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ยายบนก็บ่อยากได้อิหยังของเขามากมายดอกเขาให้นะตรงนี้ซุมื้อนี้ก็พอใจแล้ว บางคนก็ว่า เออ เขาอาจจะให้แต่คงจะไม่ถึงขนาดร่ำรวยแม่นเขาบ่ได้ให้จนร่ำรวย ถ้าร่ำถ้ายายบนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านยายบนก็คงจะบ่อยู่ในสภาพแบบนี้ดอกยายบนก็คงจะ เออ แบบสร้างฐานะซื้อนั่นนู่นนี่นั่นให้ลูกให้เต้าเป็นกอบเป็นกำมากกว่านี้นะคะ แต่เฮาก็ ค่อยเป็นค่อยไปพอใจในสิ่งที่เรามี อย่าทะเยอทะยานจนเกินตัว มันจะทำให้เราเป็นทุกข์พี่น้อง มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ณทุกวันนี้ยายบนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จากที่เฮาบ่เคยมีหยังเลยพี่น้องหาบขนมขายเลี้ยงลูก หาบอ่าน เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ไปหารับจ้างวันละยี่สิบสามสิบบาทเลี้ยงครอบครัว อืม จนว่าทุกมื้อนี้ยายบนก็มีบ้านยายบนก็มีไร่มีนาซื้องัวซื้อควายให้ลูกให้หลานสร้างฐานะสร้างนั่นนี่นั่นให้ให้ให้ลูกให้เต้าได้ต่อยอด นะคะก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่งแต่อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นไปจั่งใดก็สร้างมันต่อแต่ซุมื้อนี้เราถือว่าเราโอเคนะตรงนี้นะคะอ่าพ่อใหญ่เลาก็ support ได้ในระดับหนึ่งนะคะบ่แม่นว่าสิเขาสิให้เราแบบใช้เงินฟู่ฟ้าหรูหรากินแบบเศรษฐีผู้ดี อืม ลืมลืม เขาเอิ้นว่าจั่งใดเออลืมสถาลืมสถานะตัวเอง ว่าเคยเป็นมาจั่งใดทิ่ม ทิ่มอ่า อันนี้หยังกว่า กำพืชเก่าตัวเองอะ ถีบตัวเองขึ้นมาเป็นไฮโซเลยมันบ่แม่นมันบ่แม่นโตตนของยายบุญพี่น้องอยากบอกตรงนี้เลยนะคะ เข้าใจตามนั้นเด้อ บ่อยากจดเพราะว่าบ่อยากมี พันธะข้อผูกมัด อืมแต่ว่าผู้ชายบ่อยากแบ่งสมบัติเวลาเลิกลากันก็ถูกต้อง เออ แล้วเราก็ไม่อยาก ผูกมัดถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่ง เขาไม่ดีต่อเรา เราไปเจอผู้ชายที่ดีกว่าเขา อยากจะเข้ามาในชีวิตเรา เราก็เหมือนปิดกั้นตัวเอง แต่กะยายบุญกะขอว่าตรงนี้ว่าบ่อยากให้มันมีตรงนั้นดอกบ่อยากมีแบบนั้นดอก ก็ขอภาวนาว่าจะดีจะชั่วจะยากจนยังไงก็ขออยู่แบบนี้ณตรงนี้ยายบุญบอกเลยว่ายายบุญมีความสุขกับเรานะคะ เข้าใจซึ่งกันและกัน คือคนสองคนเท่านั้นที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกัน นะคะ อันนี้ก็ผู้ใดมาเดือดร้อนแทนยายบุญผู้ใดมาวุ่นวาย ลำบากใจหรือเดือดร้อน คือบ่เป็นจั่งซั้นคือบ่เป็นจั่งซี้คุณอย่ามา control ชีวิตคนอื่น อย่ามาเป็นทุกข์เป็นฮ้อนแทนคนอื่นนะคะให้คุณโฟกัสไปที่ชีวิตของคุณว่าคุณน่ะมีความสุขขนาดไหนมีความสุขตามที่คุณพึงพอใจแล้วหรือยังนะคะแล้วคุณมาเดือดร้อนแทนเขาอ่ะคุณช่วย support ส่งเงินส่งเสียให้เขาอยู่เขากินให้ดีขึ้นกว่านี้ไหมก็เปล่าก็ไม่นะคะคุณก็ไม่ได้มา support คุณก็ไม่ได้มาอะไรกับเราแต่คุณอยากให้ยายบนทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำไมเป็นทำไมไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้ นะคะให้โฟกัสไปที่ครอบครัวและชีวิตของตัวเองก่อนเด้อสำหรับคนที่เดือดร้อนแทนยายบนยายบนบอกนะตรงนี้ว่ายายบนอยู่ณตอนนี้ยายบนมีความสุขดีและก็ยินดีและก็พอใจในสถานะตัวเองที่อยู่แบบเมียเช่า นะคะ แบบนี้เลยนะคะของหายของใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่ยายบน เฮ็ดกับข้าวก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า